สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ ตอนนี้ เราเตรียมพร้อมเดินทางนะคะ กกอกสู่จำปาดง เนี่ยเราก็เตรียมของไปด้วยนะ ของขวัญรางวัลนะคะไปแจกให้กับน้องๆนะคะ ส่วนหมูอ้วนก็เตรียม อุปกรณ์ไปแข่งระบายวาดภาพระบายสีนะ แต่ไม่รู้ว่าจะแบบไหนนะทุกคน ที่ซ้อมไว้กับที่ เป้าหมายของ ลุงป้านะ ไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะ เอาไปจมล่างขึ้นเถอะแน่เฮ้ยเท้า ล่างขนมขึ้นเถอะแน่ พักอ้วนเอาไป นี่นะคะเราก็เดินทาง ผาแดงนะคะ วันนี้ขี่รถช่วยไปเลย ฮะ ป๋าเปิดดักหน่อย ดักรถ เปิดดักรถนะป๋า โอ้ <laughs>
คุ้มมาก
โอ้ใส่ได้ไหม
น่าจะมัน โอ้กล่องกล่องใหญ่ใหญ่แต่เบามากกล่องขนม
เออก็กล่องขนม ถ้าเป็นกล่องฟักทองรับรองจะเอาไปไม่ไหว
อะไรอ่ะ
เออมันหนัก
อันนี้อันนี้เอาไปทำอะไร
ถือเอาอ้นถือเอา
เดี๋ยวไอ้พลอยมานั่งข้างหลังก็ได้นะ
ไป ขึ้นอ้น
เอาพลอยเอาพลอยมานั่งนี้พลอย
นั่งไหน
คอยนั่งหลัง
จะไม่เมารถเลย นั่งส่วนตัวโอ้เอาอ้นนี่ไปไว้หน่อย ข้าวต้มมัดเผื่อใครหิวก็ลองท้อง
เหรอ
ใช่
ไม่มีข้าวเหรอ
ข้าวอะไรข้าวสวยเหรอข้าวนึ่งนะมี เอาไหมล่ะ
อะไร
ฮะไม่เอาไหมล่ะข้าวนึ่งอ่ะ
ไม่กินข้าวเหนียวไง
เขาไม่กินข้าวเหนียว
นั่นแหละ
มีสาโทไหมล่ะมันก็ทำจากข้าวเหนียวเหมือนกัน
ว้า สาโอ้ย
อ่า
กินอย่างอื่นเหอะอย่ากินสาโทเหอะ
อ่า เอามีอีกไหมเนี่ย
มี
มีบ้านชาวบ้านไงของพ่อออฟด้วยไง
จอดอยู่บ้านผู้กอง ลังอีกลังหนึ่งเลย
เนอะ
โอ้โหลังนี้มันน่าจะรวมกันได้นะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ได้มันเต็ม
อะไร
มันไม่ใช่แค่สามห่อแล้วใส่เป็นลัง
ว่า
เออ
โทรศัพท์บาทไหม
อืมผมไม่เห็นเขามาเลยต้องไปปลุกเขาเปล่าหรือยังไง
ไม่เขาตื่นแล้ว
เหรอ
เออ
เขาบอกแล้วเหรอว่าตื่นแล้ว
เออค่อยโทรหาตั้งแต่ตีห้าแล้ว
ผมผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยผมผ่านมาไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลย
เออเบนนึกว่าป๋ายังไม่ออกมา
เอ้าผมบอกว่าเดี๋ยวออกไป
เออเหรอ
คือเดี๋ยวออกไปนี่ผมออกเลยนะ
นี่นะคะ
เหรอ
วันนี้เราก็
เออ
โอ้ป๋าขอโทษ
ผมบอกโอ้สาวๆรอกันอยู่อ้าว
<laughs> จะสาวรอกันอยู่
อันไหนวะออกมาเนี่ยโอ้มีแต่วิญญาณ โอ้โห
<laughs> ค่อยค่อยเห็นแต่รถเจ้าไวๆอ่ะค่อยจะบอกเฮ้ยทำไมไม่จอดรับเรา
เอาไว้สิก็ เอาจะไปรับเลยผมมองไม่เห็นเลย
จะไปรับที่จำปาดงเหรอ
ไม่ไม่พิกัดกันเลยนะนู่น
โอ้ให้ออกมายืน
เออผมนึกว่า
คันนู้นไปแล้วนะ
ไม่ใช่ผมคิดว่ารวมกันอยู่
คันนู้นไปแล้วนะ
ให้ออกมาโบกรถเหรอ
อะไรใครอ่ะ
สี่หนึ่งสองสองอ่ะ
ใครอ่ะ
เออ
อ๋อ
รถพ่อมาต่อย
พอมาต่อย
อ๋อ
อืม
อืม
เอาเขาเขาไปงานวันเด็ก
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไปเอ่อ
เอาเงินไปให้
แก้บน วันนี้ด้วยแล้วก็เอาเงินอ่าไปสมทบร่วมสร้างห้องน้ำด้วยมี
เขาบอกว่าเขามี
เอฟซี
อ๋อ
อ๋อ
แต่แต่เขาพลาดนะเขาอยากจะไปทำด้วยแต่เขาไม่ให้ไงนี่คือประเด็น
ผ่านเพื่อนด้วย เออก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวเราทำคลิปกันเลยไหม
เออ ทำคลิปอะไร
อ้าวคือเก็บเมื่อเช้าเนี่ย
ปะ
เหรอป๋า
อ้าว
กว่าจะทำเสร็จกว่าจะ
โอ้
กว่าจะไอ้
<laughs> กว่าจะเก็บ
โห
ขนของออกแล้วก็
ปะ กว่าจะเก็บบ้านเสร็จใช่ไหม
แล้วก็
ป้อบ้านละบ้านนั้นนี่น่ะ
ทำอาหารแมวอีก
โอ้
ดูนะ
ทุกคน เออเอาลังใหญ่เข้าในแหละโอเค
แล้วลังนี้เอากลับบ้านด้วยไหม
ฮะ
ไม่เอา
เหรอ อ่า
ลังเราก็เอาไปมอบให้นักเรียนแล้วก็เสร็จ
นี่ซ้อน
มันซ้อนไม่ถึง
ไม่ได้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 ช้อนไม่ได้
มันหนา หนา
ไม่เอานอนตะแคง
ตะแคงเหรอไม่ได้เพราะเบามันไม่ได้
เดี๋ยวนะ
อืมใช้ไม่ได้อยู่ดี
หา หาวิธีก่อน ถ้าถ้าไม่อย่างนั้นก็อ่าให้พลอยมันอ่า เอาวางบนตักเลยไหมมันเบามากเลยเนี่ย
ก็เราว่ามาอัดตรงนี้ได้ไหม
นี่เอาบอกข้างนี้ได้บอก
ฮะ เดี๋ยวเอามาวางข้างๆพลอยอ่ะ
บ่งข้าง อ้วนก็มองไม่ได้เราต้องมาเอาขึ้นตรงไหนอ่ะ
ลอง
เราต้องเอาเบาะเอนลงได้ไหมล่ะ ยังไง โอเคเราจะขึ้นทางนี้เหรอ
ใช่ แม่พี่ต้องเดินมาทางนี้
โอ้ย จะได้ไหมเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ
อ๋อเดี๋ยวหูฟังด้วยเหรอ อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวป๋าเปิด
โอ้โห สุนทรีขนาดนั้นเนี่ย
ไอ้นี้ให้
เอ้าบังรถบังพระหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
พระ
ใช่
ยังเดี๋ยวเราไปก่อน
ยังนะ
ไป ก็ไปรับโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหจัดเต็มเลยนะพ่อเปา
มา เกาหลีเกาใจเลยนะคะ
ไม่ไม่คิดว่าจะฟังใครนะเนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวมันหลายคนเดี๋ยวมันก็อุ่น
อืม
เออ
ไม่เกาหลีอ่ะ
พอเปาไปสไตล์เกาหลี
นักเรียนเกาหลีนะ
โทรโทรหาเขาเขามาพอออกบ่
อืม อืม
ลืมหมด
เบน
เบนน่ะโทรเมื่อกี้อ่ะ
คือ ข้างในมันร้อนข้างนอกมันเย็นมันก็เลยเกิดฝ้าคือมองไม่เห็นทาง
อืม
ใช่ ป้าสัก ป้าก็ลองทำให้มันสลายดูสิ อืม
กำลังหาอยู่เนี่ยผมงงกับระบบ
หรอ
เอากระจกลงสักนิดนึงสลายเลย
อืม
ไม่ผมมีมันระบบไล่ฝ้ามันก็มีอยู่แต่ครั้นี้ผมหาไม่เจอ
เออ
เอาหาไม่เจอ
อ้าว
เออ รถตัวเองแท้ๆเนี่ย
นานๆทีจะได้ใช้ใช่ไหมคะหมอ
จอดได้ลืมไม่ออกได้
เหรอ
เอออย่าลืมไปออฟนะ อีกหนึ่งสาว
ระบบได้ฝ้ามันอยู่ตรงนี้มั้ง
ผมหาอยู่ว่ามันยังไม่
อืม
ผมหาไอ้
ไม่เอามาแล้ว
นี่
แบบ
ไม่ออฟนั่งนี่ดีกว่าข้างในดีกว่า
อืมอืมนะ
อ่าแล้วแต่เธอนะ
อืม
อ่ะไม่ออฟนั่งข้างใน เพราะว่าค่อยอาจจะได้ลง
อยู่แถวนี้แล้วรถผมอ่ะ
นี่นี่นี่เนี่ยมันจะเรียงอยู่แถวๆนี้
ซื้อนู่นซื้อนี่ อืม
อืม
เพื่อเราไปเลยลงซื้อกระโปรงกาแฟอีก
อ๋อ
เราไป
อันโคได้
นั่งอยู่ลูก
เอาเชื่อ
ต้องต้องมาวางข้างหลังเบนซ์
อันนี้มันเป็น
เออได้
อ่ะมัน
ข้างหลัง
ยี่ละเออได้ได้
จะพอดีอยู่เลยได้ไหม
ไอ้พวกเบนก็ไปบ่
ไม่ใช่
มี
ข้างหลังเนี่ยเนี่ยลังเนี่ยมันจะ สอดเข้าไปได้
ไอ้ตัวฝ้าไม่มี
อืม
อืม
ได้ไหม
อืม
ไปเข้ามา
อืม